แม่งเอ้ย ไอ้พ่อนะยิงทิ้งที่แม่งวัดนะ นี่ชีวิตแม่งเอ้ย ปังปัง ตามออกไป ตายก่อนนะ ฮะ ใส่คู่ได้บอกผมมีหน่อยนะ ฮะ ใส่ลายผม เมียกระทิมลูกกับไปเมียคนอีก นี่ก็ติด แม่งเอ้ย ฮะ เป็นไรวะ ฮะ ไม่เห็นนะ มา ฮะ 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 มา มา มาอยู่กันไหนเบอร์มา ฮะ ปัง เฮ้ย พูดเลยปืนปืน
มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ จับผู้ร้ายได้แล้วครับ ปลอดภัยแล้วครับ
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปลูก มือจะปัด
เด็กนักเรียนปลอดภัยทุกคนเกิด
คนใครถ้าคนไหนปะถ้าคนไหนใครปะ อีกคนหนึ่งเลย ปั๊มต่อปั๊มต่อปั๊มต่อ ยกก่อน 1 2 3
แค่ไหมหลับตาก่อนค่ะแค่ไหมหัวลง เราหลับตาก่อน
ไปประตู
พัฒนาเด็กเล็กนะครับ และคุณครูทุกท่านนะครับ ลูกๆทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ให้ คุณครูนะครับ ช่วยฝึกเด็กนะครับ เดือนละ1ครั้งก็ยังดีนะครับ เดือนละ1ครั้งนะครับ ในการซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างนี้นะครับ ให้ฝึกและเดี๋ยวตำรวจก็จะไปฝึกทุกๆศูนย์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ